ในหลวงทรงสวมกอดทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
รักเอ่ยแม้นานมาไม่เคย
ทำเอาประโยคนี้ลอยขึ้นมาเลยเราสองคนสนิทกันมากกว่าน้องคนอื่นเพราะอายุเราห่างกันเพียง1 ปีเรียกได้ว่าโมเมนต์นี้ทำเอาหลายคนประทับใจเห็นแล้วทำให้นึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระพี่นางเลยแม้จะมีพระยศเป็นถึงพระมหากษัตริย์แต่ความเป็นพี่น้องก็ยังไม่จางหายยังให้ความเคารพและให้เกียรติในฐานะพี่สาวเสมอครั้งหนึ่งในหลวงได้ทรงตรัสถึงทูลกระหม่อมว่านี่คือพี่สาวที่เราเกรงใจมากที่สุดจะไม่กล้าหยอกล้อเหมือนกับน้องคนอื่นๆ ด้านทูลกระหม่อมก็เคยเล่าว่าเราสองคนพี่น้องสนิทกันมากกว่าคนอื่นโตมาด้วยกันและเล่นด้วยกันตลอดมายิ่งได้ย้อนชมภาพสมัยที่ทั้งสองพระองค์ทรงพระเยาว์ก็อบอุ่นมากช็อตพระอนุชากันแสงแล้วเสด็จพี่รีบเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เป็นอะไรที่น่ารักและทัดใจที่สุด โดยพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ไว้พระทัยทูลกระหม่อมในฐานะพี่สาวคนโตมากที่สุดเพราะเป็นคนที่มีระเบียบและเป๊ะมากสามารถดูแลน้องทั้ง3ได้เป็นอย่างดีเวลาสมเด็จพ่อและสมเด็จแม่ไม่อยู่สายใยแห่งความเป็นพี่น้องเป็นสายเลือดเดียวกันนั้นไม่มีวันเสื่อมคลายในสายตาของพี่สาวคนโตก็ยังคงเอ็นดูน้องๆและคอยเป็นห่วงเป็นใยน้องๆทุกคนเสมอแม้ทูลกระหม่อมหญิงเป็นพี่คนโตที่สุดจะมียศน้อยกว่าน้องแต่น้องทุกพระองค์ก็จะให้เกียรติและเกรงใจผู้เป็นพี่สาวมากๆแถมท่านก็ยังเป็นลูกสาวคนเดียวที่กล้ากอดกล้าหอมพ่อในทุกที่ ขณะที่ในหลวงนั้นก็เคารพลำดับเครือญาติเป็นที่สุดไม่ถือพยศอย่างตอนที่เจอท่านผู้หญิงทักษนาวลัยศรสงครามในหลวงก็ทรงคมแบบอ่อนน้อมเป็นภาพที่เห็นแล้วประทับใจยิ่งนัก ในหลวงทรงรักพี่น้องรักลูกหลานมากอย่างตอนที่คุณพุ่มจากไปท่านก็ขึ้นบินไปรับด้วยตนเองและคอยให้กำลังพระทัยแก่ทูลกระหม่อมไม่ห่างภาพเหตุการณ์เหล่านั้นไม่เคยจางหายไปจากหัวใจจริงๆมาวันนี้ประชาชนก็เบาใจลงมากที่ได้เห็นในหลวงแย้มพระสรวยแม้เพียงเล็กน้อยแต่ก็ทำเอาชื่นใจคนไทยทั้งประเทศทางด้านพระราชินีก็ทรงอ่อนโยนไม่เปลี่ยนตอนที่ในหลวงทรงสวมกอดทูลกระหม่อมแล้วนั้นพระราชินีก็ทรงไหว้และทรงสวมกอดด้วยเช่นกันตอนที่เชื้อพระวงศ์ลงบันไดเตรียมเสด็จกลับพระราชินีก็ทรงหันไปมองสมเด็จพระเทพถึง3 รอบไม่ว่าสถานการณ์ไหนพระองค์ก็ยังเป็นห่วงคนอื่นก่อนเสมอขอให้ทุกพระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงเป็นมิ่งขวัญร่มโพร่มใสให้ปวงชนชาวไทยไปอีกนานแสนนานขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ